สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมคำต้องห้ามนะครับวันนี้
คำต้องห้าม
วันนี้จะทำอะไรกัน
สาธยาย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมคำต้องห้ามไง
มาเล่นไงครับบอกหน่อย
เออบอกกติกา
เออก็
เออมันเล่นยังไงวะ
คำบนหัวของใครห้ามพูดคำนั้นออกมา
เราก็จะไม่รู้คำบนหัวของเราใช่ไหม
ใช่เราจะไม่รู้
ใช
อ๋อ
แต่คนอื่น่ จะเห็น
เราจะมีกรรมการไว้เขียนคำคำหนึ่งแปะไว้ที่หัวของคนคนนั้นครับ และคนคนนั้นน่ะ จะไม่รู้ว่าคำที่อยู่บนหัวเขาอ่ะคือคำว่าอะไร
ใช่
เราเป็นคนที่ต้องยิงคำถามให้เขาเพื่อให้เขาพูดคำนั้นออกมาครับ
ใช่
ถ้าเขาพูดคำนั้นออกมาเขาก็จะเป็นคนที่แพ้ไป เอ่อผมมีของมาขายครับผม
บางทีที่ไปหน่อยเลย
บอกของมาให้
เอ่อ ผมซื้อมา
ของ
500ครับขายต่อ 200 อยู่ในห้องมันเกะกะครับเนี่ยสูงประมาณเมตรหนึ่งได้ครับ 2 เมตรได้มั้งครับ ใครเอ่อนักศึกษามรังสิตที่สนใจก็
สองร้อยครับ
DM มานะครับใน IG ก็ได้ IG ดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้เบอร์นะ
ผมแปะไว้ให้ครับ
โอ้โห
ผู้ชายไม่ขายจะขายแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะ
สองมาตรฐานแย่
สองมาตรฐานน่ะ
ชั่ว
เร็ว
เลว
แล้วก็
สันดานชั่ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ
สรุปก็คือห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเองนั่นเองนะครับ
ปะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
อะไรดังแป๊ะว่าเมื่อกี้เหมือนฝันเลย
เริ่มแล้วโอเค
เริ่มวิ่งนะ
อ่ะ
เปล่าเปล่าไม่มี
อ่ะแล้วแล้วแล้วเมื่อเมื่อเมื่อวานได้ไปไหนมาปะนั่นน่ะ
ฮะ
เมื่อวานได้ไปไหนมาปะเหมือนเหมือนเมื่อวานเห็นได้ไปวิ่งกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยมึงไปกับอาต้าใช่ไหม
ฮะ
ใช่
เออเมื่อวานอะนะ
ใช่
ในมอใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
ก็ไปวิ่งกันอยู่
นะคิดว่าอ้ำเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนดีใช่ป่ะอ้ำ
เออแต่แดนเป็นคน
ดีจริงเปล่า
แต่แต่
อืมแดนเป็นคนหล่อนะ
เอ้ยเฮ้ยตอบว่ามันมันต้องตอบว่า เราอะจะแบบ เออใช่ผมดีอย่างนี้มันก็ไม่ได้ป่ะอ้ำ
อ๋อ
อืม
แล้วเวลาพูดอะไรเราต้องพูดคำว่าไม่อะใช่ป่ะ
ครับ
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 เฮ้ยคุณมาก๊อปคิวผมได้ไงอ่ะ
โธ่
ไม่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเราทำอะไรอยู่อาทิตย์ที่แล้วเราทำอะไรอยู่
โอ้โห ฮะ เฮ้ยนัดความลับเว้ย
แอบไปแต่งตัว
ไม่บอกบอกไม่ได้เหรอ บอกไม่ได้เหรอ
อ้าวบอกไม่ได้เขาแอบไปแต่งตัวไง
เอ้ยปกติเนี่ย ชอบไปดรีมเวิลด์ป่ะ
พอพอได้พอได้
โอ้พอได้อ๋อ
อ๋อพอได้พอได้ พอได้เฉยเลย
เฮ้ย
ก็พอได้ไงเอาอืม
โอ้แหมนัดแหม
ปกติคุณอาร์ต้าเนี่ยชอบทำอะไรอะ
นอน
นอนอย่างเดียวเหรอ
นอนเหรอ
มีอย่างอื่นไหม
นอน
นอนนอน
นอน
เดิน
แหม
นอน
แหมคนเรามันต้องมีมากกว่าเดินเปล่าวะ
กินข้าว
เออ
โธ
กินน้ำ
โอ
ไม่มีอย่างอื่นบ้างเหรอ
้
เออออกกำลังกายอย่างเงี้ยออกกำลังกายมั้งปะล่าสุดอะไปทำอะไรมายกน้ำหนักวะ
เฮ้ยเกมนี้มันต้องตอบเว้ย
ออกกำลังกายก็
อ๋อ
ออกกำลังกายในร่มไง
เอ้ย
ฮะ
หมายถึง
ก็วิดพื้นซิทอัพอะไรไงแบบหลังคงหลังคามีอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โห
เอาเหรอ
โคตรไกลเลยคนเรา
กินน้ำไหมอะ
หิวเหมือนกัน
เออน้ำ
ใช่
ไปหยิบให้หน่อยดิ
ครับ
อ๋อเหรอ
หยิบน้ำอะไรอยากกินน้ำอะไรอยากกินน้ำอะไร
แย่
อืม
อยากกินน้ำอะไรอ่าอ่าก่อนถามอ่ะอยากกินน้ำอะไร
เอางี้มึงเป็นคนชอบชอบกินน้ำรสชาติอะไร
น้ำมันลม
น้ำมันหลมเหรอคอแห้งนะ
ไม่เอาสิน้ำอัดลมมัน
เอ้า
เออ
น้ำตาลเยอะ
สี
healthy หน่อยเดี๋ยววะ
เอาง่ายๆง่ายๆอ่ะ healthy healthy อ่ะ
อืม
ก็ชอบกินดอยคำอ่ะปกติอะ
ดอยคำแหมคนเรา
ดอยคำ กินแล้ว
ทำไม
น้ำเยอะแยะ
กินแล้วสดชื่น
เออ
อะไร
ขาวนะแล้วก็หล่อด้วย
ขาวกินกินน้ำมะเขือเทศไง
ขาว
เนี่ยกินดอยคำจนแบบหล่อมึงว่ามันหล่อวะเนี่ยดอยคำจนหล่อ
อ่า
แล้วแล้วชอบกินดอยคำไหม
เฉยเฉย
เหรอ
เออ
เออเฉยเฉยๆก็ไม่ไม่เท่าไหร่
เอ้า
อะไรอะ
ตาย
ตายเหรอ
ตายตายเลย
ไม่แน่เลย
เอ้ย
ไม่แน่เลย
เอ้ย
ไม่นะ
นั่นไง
เอ้ยเรียบ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้ตาย
เรา
ตาย อ่ะ เรามาเล่นกันต่อ ปกติอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ ชอบสไตล์ไหน
แบดแบดอ่ะ
อืม
ชอบเป็นแบดเหรอเนี่ย
ใช่
แล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายเหรอชอบผู้ชายด้วยกูชอบผู้ชายด้วย
ชอบทรงโจร
ผู้ชายเฮ้ยชอบอะไรอะอะไรอะอาทิตย์ที่แล้วอะทำไมไม่วิ่ง
ไอ้นี่ชอบทรงโจรเหรอ เหนื่อย แล้วเราวิ่งต้อง
พยายามไม่ตามเท่าไรเร็วแค่ไหนแค่ไหนก็ไกลเพราะฉันยังไม่ตามไม่ทัน
อ่าเหมือนเหมือนอ่าไออัดไออัดวิ่งใช่ป่ะอ่าวิ่งเสร็จแล้วทำอะไรกันพี่ว่าทำอะไร
พัก
พักแล้วก็พักแล้วก็
พัก พักแล้วก็นอน
ทำไมทำไมต้องพัก
ก็เหนื่อยอะ
อ๋อเหนื่อยใช่ป่ะล่ะอุ้ยแล้วเหนื่อยเหนื่อยพักมันจะหายไง
ก็แล้วแต่คนนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
คิดว่าตัวเองอะเป็นคนยังไงอะ
ถามจนมันรู้
ตัวเองอะตัวเองอะเป็นคนไหน
ฮะ
ยังไม่รู้คำบนหัวตัวเองเลยเนี่ย
อ๋อผมอะก็เป็นคนแรดๆหล่อๆอะครับ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
เพราะว่าอะไรอะ
อยากรู้ป่ะ
หล่อ
หรอ
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยถอดออกมาเถอะ
คิดว่าคำอะไร
น้ำเปล่า
ถูกต้อง
อ่าได้ไปหนึ่งคะแนนครับเรา
อ่า
เฮ้ยเออรู้สึกว่ามีอะไรติดคิ้วไป
มา ยิงมาเลย
อืม
ยิงมาเลย
กินน้ำปะ
มา ยิงมาเลย ยิงมาเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืน
กินน้ำปะ
เอา
เท่เกินเอาไปทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับเนี่ย
ทำไมล่ะครับ
โอ้
อ้า
เอ้า
เกมไวนะ
ฮะ
เก็บไว้นะโทษที
เกมไปยังวะ ตายคนแรกเลยเหรอเนี่ย
ถ้ากลับมาเนี่ยจริงๆอ่ะจะนอนไม่ก็ดูหนังแล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ถ้าจะดูหนังอันนี้ได้ดูหนังอะไรอะ
หนังการ์ตูนมั้ย
อ่าบูบู
หนังบู
บู
อ๋อบูบู
บู
อ๋อบู
บู เนี่ย
มูวี่
บู
movie
มูวี่แน่นอนชอบแต่งตัวยังไงอะปกติอะชอบแต่งตัวยังไง
ฮะ
กลัวสีดำ
อ้าวเหรอใช่เหรอเห็นใส่สีขาวด้วยนะ
ไม่แต่ว่าถ้าปกติกูใส่สีดำไง
อ๋อ
สีดำสีขาว
อืมก็ใช้ได้ทำไมไม่ใส่อะเสื้อแบบขาวๆเนี่ยตอนนี้ก็ใส่ได้นี่นะปกติ
ฮะ
กูยังใส่เลยสีดำ
เห็นใส่สี อืม
ก็ก็ไปเรื่อยอะแนวมัน
ยิงไม่ได้
เปลี่ยนแนวไปทุกวันอะใช่ปะ
อ๋อโถเอ้ยอยากไปหาอะไรกินแล้วเนี่ยตอนเย็นอะ
เอ้ยพวกมึงกินข้าวอะไรบ้างเมื่อกี้
กิน
กิน
อ่า
กินเลย
กิน
ตาย
กูก็ว่า ใช่ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหม
นั่ง นั่งนึกอะนั่งนึก
ไม่เล่นแล้วเกมเหี้ยเนี่ย
อืม
น้ำหอม แบดบอยหล่อสวย
เอา ใช้ได้
เอ้ยเปล่าไม่ใช่แหมคนเราอ่ะเด้ย
คืออะไรอะถามอะไรอะ อ๋อ อ่ามูวี่นะ
ฮะ
มูวี่
อะไรวะ
อ่ะ
ไม่รู้
อ่าก็อยากจะถามในอันว่า
ว่า
ทำไมถึงแต่งตัวดีขนาดนี้
ครับ
ไปเอาเทคนิคการแต่งตัวมาจากไหน มีแบบแรงบันดาลใจไหม
มันคือ ถามกูแต่งตัวยังไง ทุกๆวันกูใส่แต่ชุดดำอะ
อ้าวจบเลย
โอ้ตายแล้วครับ
เอา
เอ้าทำไมเกมเร็วจังวะ
หนังครับ
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
ชอบดู
อ๋อจบแล้วเหรอ
หนังบู
ชอบดู
หนังบู
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ท้ายรายการแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูกันแล้วสนุกหรือเปล่า ถ้าดูชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ Subscribe และกดแชร์
กด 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 เพื่อ
ให้กำลังใจผม
ทำคอนเทนต์ต่อ
ทำ
คอนเทนต์ต่อไป
สำหรับวันนี้
คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ไปดูกันในอาทิตย์หน้าครับผม
ผมจะ
ไปครับ
สวัสดีครับ